ดีค่ะพวกเราชอบส้มป๊อกเราเพิร์ด Official ค่ะเพิ่งขึ้น
พ่อแมนบ่อีกแล้วช่องนึงอะ
เอา ถือ
ตั้งฉายา ผมไม่ถ่ายผมให้พวกคุณถ่ายไปเลยสันอัตพลผู้เป็นหมัน
เออ อันมันไปอันเดิมอ่ะนี่
เหนียว อะไร
พระเอกหนุ่ม
ตันหำหวาน อะไร
พระเอกหนุ่ม
ใครพูดได้พูดใครบอก
พระเอกหนุ่มผู้ชอบกินหมากกระทัน
เออ
น้องตาลหมากกระ
เยี่ยงก็หมากกระทันของท่านแล้วไม่ใช่
อันนี้ก็ไปกินอย่างเดียวเลย
โอ
พระเอกห้นุ่ม
ย
พระเอกหนุ่มชอบกินแมลงวัน
เอ
ตันอะต
อได้
พระเอกหนุ่มถือขันอาบน้ำ
โอ้ย
อะไร
ว้า
ห้าขวบ
เลอะเทอะอีก
เลอะเทอะ
แปลกอีหรือ
เลอะเทอะเลยเลอะเลี่ยนมาก
เราลงท้ายด้วยอันไม่ใช่น้ำ
พระเอกหัวหันตันอัตพล ได้ปะได้ปะ
เออ
ได้ปะ
ได้เพิ่งได้อันเดียว
นี่
พระเอกหนุ่มไส้ตันอันอัน
เออ นางเอกสาว
อ่ะ
เตี้ยต๊อกม็อก
เออ
ส้มป๊อก
เตี่ยตักหมอก
เดี๋ยวมันก็ไม่ต่างจากกูเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆ
นี่ พระเอกไส้ตัน อะไรเขาออกไปแล้ว
อะไรอีก พระเอกหนุ่ม
นี่
พระเอก
นางเอกสาว
โอ้ย
อะไร
นางเอกสาวหน้ามันหมวกกันน็อกส้มปอกเป็นว่าแขก
เมีย
อันนี้คือมาตอบ
บอแมน
มาแข่งกันบอกอะไร
นางเอกสาว
เออ
เหมือนจะน็อก
เออ
ส้มป๊อก
พระเอกหนุ่ม พระเอกหนุ่มชอบเล่นไฮโลโลโก้เพชรบ้าง
เออถึก
นางเอกสาวหุ่นครีมล็อก
อะไรวะ
ส้มปอก
โอ้พี่น้อง
หุ่นพี่เหมือนครีมล็อกมากเลย
ยอมเป็นอย่างเอาพี่น้อง
มันเหมือนที่บอกยังไง
บ่เอาเด้อครับผม
แมนมันล็อกไปดิ
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้
พระเอกหนุ่ม
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวตีนกาขึ้น
พระเอกหนุ่มอมขี้ฟันตัน ได้ไหมอ่ะ
แหม
พระเอกหนุ่ม พระเอกหนุ่มหน้าหงอยเงาะน้อย
เฮ้ย อุ้ยนางน้อยเออแค่นี้บ่ด่าหมด
เพชรบ้าน พระเอกหนุ่ม พระเอกหนุ่มชอบโสโลโก้เพชรบ้านแพง
พระเอกหนุ่ม
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
ได้มาลัยพวงโตโลโก้เพชรบ้านแพง
เอ้ย
มองไหน ลงไทยบ่ท่านเว้า
เออ
พระเอกหนุ่ม
ตรงไหน ตอนไหน
พระเอกหนุ่ม หน้าเหมือนพวงหลีดน้อย
มันน้อยแล้วอ่ะมันไม่ได้
ฮะ เอา
น้อยมันซ้ำ
เงาะมากก็ได้
เอา
มันลงตรงไหน
เราฉีก
อะไรวะพระเอกหนุ่ม
เย
พระเอกหนุ่มมาดโซ
้ตันอูโคตรเหม็น
นี่พระเอกหนุ่มมาดโซโลโก้เพชร
พระเอกหนุ่ม
เย
บ้านแพง
้
โลโซ
เออ
โบลักสีดำตลอดเฮ้ยโบลักสีดำตลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยความจำเฮ้ยเอา
อะไรความจำ
อะไรวะ
อะไรของพวก
พระเอกดังโก
นั่นแหละพระเอกหนุ่มอมขี้ฟันอ่ะสันเพชรบ้านแพง
พระเอกหนุ่มไม่แปรงฟัน
เออ
อะไรอะไร
พระเอกหนุ่มหน้าหันตันอัตพล
พระเอกหนุ่ม ฟันเหลือง
เดี๋ยวใครก่อน ฮะ
พระเอกหนุ่ม
พระเอกหนุ่ม
พระเอกหนุ่มชอบนอนบังกะโลโลโก้เพชรบ้าน
บังกะโลใส่เนาะมันได้นอนบังกะโล้
โอ ย
ยินไปบังกะโลอยู่ใส่
ไม่ใช่เป็น
บังกะโลไปยังไง
พระเอก
ตลกเดี๋ยวเจอตลกจังไรบ่อยเงาะน้อยเพชรบ้านแพง
อ่ะ เออ เออ
ไม่เข้าเลย
ตลกสกปรก ซกมก
โลโก้เพชร อะไรครับ
พระเอกหนุ่ม
ฮะ
อ๋อ
บอไอ้บ่มากินไก่สุกไอ้กินแต่ไก่ดิบ
พระเอกหนุ่ม
ไอ้บ่มากินไก่สุกไอ้กินแต่ไก่ดิบ
โอ้ยนี่ไปออกแล้วอ่ะ
องุ่นไอ้ก็บ่มักไอ้มักแต่บักโม่
ยังให้กิน
โอ้ยแรงมาก แรงมาก นี่
เออ
เดี๋ยวพิวขึ้นน้ำไปไทยพระเอกหนุ่ม ไม่เคยท้อถอยเงาะน้อย
เออ
อันนี้ดีอันนี้ดี
เอออัน
เอาดีๆให้มันบ้างนะเอาดีๆบ้าง
แมนแมนตาอันแรกตาแรกมาเนี่ยอันนี้ดีที่สุด
เอาดีๆให้น้องหน่อยเอาดีๆให้น้องหน่อย
พระเอกหนุ่ม
พระเอกหนุ่ม
นะ
พระเอกหนุ่มหน้าตลก รูปไม่หล่อ แต่กระเจี๊ยวเรืองแสง
ผู้ใด
เงาะน้อยเพชรบ้านแพง
เอาคือว่าเก็บ
อะไรวะ
ยืดใส่
มันต้อง
บอกมันยืดใส่
น้อย พระเอกหนุ่ม โอ้ยคิดออกแล้วว่ะก็ ตันแล้ว ถ่ายใกล้ขนาดนี้ก็บุกกระสิงโทรศัพท์เลยก็ได้
ลำคาญ
เปลี่ยนหน้า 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 เปลี่ยนหน้ายัง
ยังไม่เปลี่ยนเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเก็บของไป
กินตีน้อยอ่ะ โอ้ย
พระเอกหนุ่มอยากกินตีน้อย เงาะน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วก็ตีก้นลายเลย
เออแต่เรายังไม่ได้ไปกินตีน้อยเลยนะ ถ้าไปวันอื่น พระเอกหนึ่ง
ไปวันไหนพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
ไปกินตีน้อยที่ศรีสะเกษ พระเอกหนุ่มหน้าหงอยเงาะน้อยเพชรบ้านเพชร
ตอนนี้ตี 2ยัง
ไปกินเงาะหน่อยวะกัน
ไหน
ถ้าเราไปตอนนี้
แจกแสบ
โอ้ยมันบอกเป็นตะแซ่บ
ไอ้ตันไปกินเงาะหน่อยบ่
มันจะถึงประมาณตี 2กว่า
ไปกินเงาะหน่อยบ่
ร้านมันปิดประมาณตี 5
ไอ้ตันไปกินเงาะหน่อยบ่
บ ปิดกระบูดวะ
แต่
เอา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 
ไปพี่ไป
โอ้ยพี่จะไปกินข้าวต้ม นักร้องพระเอกหนุ่มตันและเงาะน้อยมีเรื่องกันหลังเวทีเกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง
พระเอก
อ่ะ
ตุดตันอันตะ
โบ นั่น
เออ
ที่รัก
เออ
เต็ง เต็ง เอานมมาดูหน่อย
เนี่ยก็เป็นซะอย่างนี้ในเราอ่ะเป็นซะอย่างนี้ไง แล้วจะให้พูดดีได้อย่างไร
อยากนอนนี่เลย
ฮะ ก็นอนดิ เนี่ย กี่นาทีแล้วนี่แอดมินก็
เหลืออีก2 นาที
อีก2 นาทีป่ะมาเข้าแลนออมอีกแล้วนะ
ไป
มา
โอ้ย
อ่ะถือขวดน้ำ
เดี๋ยวน้อยจะพารีวิวหลังฮานนะครับ
ห่าน
น้อยจะพารีวิวหลังฮานนะครับไป ก็อันนี้คือทีมงานเราตอนนี้คือทีมงานเราเตรียมของหมดแล้วนะครับ คือจะปฏิบัติการล่าท้าผีแล้วนะครับ ผมตอนนี้นะครับ ดูไหมดูผีไหม
พี่แม็กถ่ายไว้นะ หนูสามารถไหมได้นะ เห็นบอ
เขาก็เฮ็ดให้บายเขาก็เฮ็ดให้นั่น เขาบ่บายก็สิว่าจังได เอาไปยืมไปนอนเลยนะ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศหลังหันครับ ครับที่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมมื้อนพอกันอยุบเพกเพกเพกเกษมนะครับ อันเดียวกัน
น้องหาเลยวันละ
เต็ง
โอ้จ้ะ มา สำหรับคลิปนี้นะคะ
พี่แม็กดูนะ
FC ทุกคนดูนะคะ ว่าเงาะน้อยเป็นยังไงนะคะทุกคน
เมื่อกี้ถ้าไม่มีกล้องมันจุบแล้วนะ
ชุดยังไม่ถอดมันเก็บของหมดแล้ว
อีหลีบ่ปิดกล้องกันนะ
น่ะเห็นมอ
เนี่ยค่ะทุกคนก็เป็นซะอย่างนี้แหละ จริงเป็นซะอย่างนี้แหละ ไม่ตอนนี้แสบตามากเลย
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้ายังมาพอกันใหม่ครับพี่น้องครับ ครับ
เอาต่อ
เบิ้ง โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าบ๊ายบายครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับผมก็จวดคือเก่าครับผมกับคันมักก็ กดไลค์ครับพี่น้องครับผมคันมักก็เบิ้งครับผมคันบ่มักก็เลื่อนผ่านครับ
พี่มานะ